รัฐบาลชนะแต่ถึงที่สุดก็จะเกิดขบวนการใต้ดินเกิดวินาศกรรมเกิดการรวมตัวกันขึ้นมาใหม่เพราะว่าผู้ที่ ประท้วงหรือไม่เห็นด้วยกับทางรัฐบาลไม่ใช่เฉพาะ หลักพันหลักหมื่นหลักแสนที่อยู่ที่ราชประสงค์นี่ครับ มันมีอยู่ทั่วประเทศเพียงแต่ว่าจะออกมาพร้อมกันหรือไม่อย่างไรเท่านั้น ดังนั้นแนวทางนี้จึง ลำบากครับ มีแนวทางที่คนเขา วิจารณ์กันผมอาจจะยังไม่เชื่อ ว่า มีคนที่มีอำนาจภาษาหนังสือพิมพ์ไทยรัฐหน้า3บอกว่าผู้กุมอำนาจประเทศไทย บอกว่าอาจจะเลือกแนวทางไม่เอาอภิสิทธิ์ไว้เขาใช้คำอย่างนี้ขอโทษผมจะเรียกว่าพระท่านนายกอภิสิทธิ์ ก็คือการรัฐประหาร ท่านประธานที่เคารพแนวทางนี้ ผมแน่ใจว่าถ้าท่านใช้ คือท่านที่จริงท่านไม่มีอำนาจใช้นะครับรัฐบาลนะฮะแต่ท่านในที่นี้ก็คือผู้กุมอำนาจประเทศไทยใช้ ซึ่งก็เคยใช้มาแล้วไม่เคยได้ผลเลยครับ มันมีแต่จะ สร้างความบาดหมางสร้างความรุนแรงต่อ และแน่ใจได้ว่า อาจจะเกิดเรื่องที่มันใหญ่กว่านั้น เพราะความชอบธรรมในการต่อต้านรัฐประหารกับความชอบธรรมในการต้านนายกอภิสิทธิ์นั้นแตกต่างกัน ต้านนายกอภิสิทธิ์นั้นยังลำบากกว่า เหตุเพราะว่าอย่างน้อยท่านก็มาจากรัฐสภาถึงแม้จะมีข้อกล่าวหาท่านว่าจัดตั้งรัฐบาลในกองทัพหรือมีคนไปแยกกลุ่ม อีกกลุ่มหนึ่งที่เคยเป็นพรรคพลังประชาชนมาให้ท่านก็ตามแต่ว่า ประเด็นนั้นยังไม่รุนแรงครับท่าน เพราะถ้ารุนแรงผมจะไม่ไปประชุมแถลงนโยบายกับท่านที่กระทรวงต่างประเทศ ไม่รุนแรงเท่ากับการรัฐประหาร ดังนั้นการรัฐประหารจึงไม่ใช่คำตอบ ท่านประธานครับท่านเห็นไหมครับว่าทางออกเนี่ยยุบสภาถ้าท่านปิดไป แล้วสองทางเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ผมถามว่าแล้วมันจะมีทางไหนครับ ถึงที่สุด ก็กลับมาสู่การเจรจาใช่ไหมครับ ไอ้นี่ครับที่ผมคิดว่าจะเป็นข้อเสนอของผมหรือของเพื่อนสมาชิกจำนวนหนึ่งถ้าหากว่าเห็นคล้อยกัน ผมเรียกร้องให้ท่านเจรจาในทันที ให้ท่านเจรจากันในทันที ไม่ว่าจะถ่ายทอดทีวีหรือไม่ถ่ายทอด ท่านประธานครับแต่ถ้าหากว่าท่านคิดว่าหรือทั้งสองฝ่ายคิดว่าเจรจากันไม่ได้ ท่านประธานครับ ผมขออนุญาตให้ท่านไปอ่านบทความในหนังสือพิมพ์มติชนเมื่อวานของศาสตราจารย์ดร.นิธิเอียวศรีวงศ์ การยุบสภา เป็นทางเลือกที่ต้องเลือก ที่จำเป็นต้องเลือก อันนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ท่านน่าจะพิจารณา แน่นอนที่สุดครับมีคนแย้งท่านอย่ายุบสภาเลยและผมก็ไม่เคยเรียกร้องให้ยุบสภาวันนี้เพียงแต่ผมบอกท่านว่าถ้าหากว่าทางต่างๆมันเป็นไปไม่ได้ ท่านครับ ท่านกลับไปอ่านดูข้อเสนอของท่านอาจารย์นิธิเอียวศรีวงศ์พูดไว้ชัดเจน การยุบสภาเนี่ยเป็นนกลไกของระบอบประชาธิปไตย เป็นเรื่องปกติในหลายประเทศเขาทำกันและไม่จำเป็นต้องให้สภาขัดแย้งกัน บางครั้งนี่เขาอยากได้เสียงมากเขายุบสภา เพราะเสียงมากอาจจะทำให้การดำเนินงานของรัฐบาลในสภาง่ายขึ้นการออกกฎหมายง่ายขึ้นเขาทำกันทั้งนั้นครับ แล้วท่านไม่ต้องไปพูดถึงความเสียหาย 2,000 ล้าน เพราะว่ารัฐบาลและหลายฝ่ายแถลงเองครับนปช.ชุมนุมเสียหายเยอะแล้วครับ ซึ่งผมคิดว่าจริง เป็นหมื่นล้านหรือมากกว่านั้นผมก็คิดว่าไปสำรวจตัวเลขก็คิดว่าจริง เหมือนพันธมิตรชุมนุมมีหลายคนบอกว่าเสียหาย จำนวนมากอาจจะเป็นแสนล้าน ผมก็คิดว่ามีเขา ดังนั้นเสีย 2,000 ล้านท่านครับเลือก10 หนเนี่ย นี่ผมเติมของท่านอาจารย์นิธินะครับแค่ 20,000 ล้านครับยังน้อยกว่าที่พันธมิตรชุมนุมที่นปช.ชุมนุมดังนั้นเรื่องของเปลืองเงินอย่าพูดและท่านครับ มีคนบอกว่าถ้ายุบสภาไปแล้วคืนอำนาจให้กับประชาชนล้างไพ่ใหม่แล้วปรากฏว่า ท่านชนะพรรคประชาธิปัตย์ชนะ ซึ่งผมคิดว่าจำนวนคนไม่น้อยก็คงจะดีใจ จำนวนคนไม่น้อยก็คงจะเสียใจไม่เป็นไรครับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาได้ ท่านครับนปช.บอกว่าจบ ซึ่งตรงนี้ก็ไม่เป็นปัญหาแต่ปัญหามันอาจจะอยู่ตรงอื่นครับ ตรงอื่นที่ท่านอาจจะคิดประชาชนอาจจะคิดว่าถ้าหากว่า พรรค ฝ่ายค้านหรือพรรคตรงข้ามท่านก็คือเพื่อไทยชนะ ท่านหรือประชาชนอาจจะคิดได้ว่ามันไม่จบหรอกเดี๋ยวสีเหลืองหรือพันธมิตรก็มาชุมนุมประท้วงอีก ผมคิดว่าคงจริงครับ แต่ท่านอาจารย์นิธิเสนอต่อไปว่าการประท้วงนี่ไม่ใช่เรื่องเฉพาะการประท้วงของผู้ชุมนุมอย่างเดียวแต่ต้องไปดูข้อเรียกร้องว่ามีเหตุมีผลหรือไม่มีผู้สนับสนุนหรือมีผู้มาชุมนุมมากหรือไม่ถ้าหากว่าเรียกร้องปฏิบัติได้ มีผู้สนับสนุนมาก ยุบสภาอีกไม่แปลกครับ ท่านเขียนไว้ในทำนองอย่างนี้แต่ว่าจริงอย่างไรท่านไปอ่านดู ท่านประธานที่เคารพ ผมก็นี่นั่งคิดต่อจากท่าน ศาสตราจารย์ดร.นิธิที่อ่านเมื่อวานว่าดีเหมือนกันถ้าหากว่ายุบฝ่ายนี้ชนะมีคนเรียกร้องจริง มีเหตุผลจริงยุบกันไป10 ครั้งนี่ 20,000 ล้านเองท่านครับ ยังไม่เท่าครึ่งหนึ่งของที่แต่ละฝ่ายสร้างความเสียหายไว้ ถ้าพูดถึงเรื่องของเงิน แล้วมันจะได้ผลอะไรอีกอย่างหนึ่งครับท่านประธานสิ่งที่พรรคของท่านนายกพูดตลอดก็คือว่าปัญหาของประเทศนี้ก็คือซื้อเสียงถอนทุน เลือก10 ครั้งท่านประธานผมคิดว่าไอ้พวกซื้อเสียงมันคงหมดเงินไปเยอะนะครับ ในประเทศอื่นเขาเลือกกันหลายหนจนกว่าจะได้รับฉันทามติจากประชาชนและในการเลือกตั้งทุกครั้งไม่ใช่เฉพาะได้แต่ผล แพ้ชนะครับแต่มันได้การเรียนรู้การนำเสนอของพรรคการเมืองเรื่องของนโยบายเรื่องของการถกเถียงแลกเปลี่ยน ท่านประธานครับข้อนี้ครับที่ผมอยากจะเรียกร้องขอท่านแถมอีกสักเรื่องหนึ่ง ก็คือเรื่องของการให้ประชาชนได้เรียนรู้เพิ่มเติมจากความขัดแย้งหรือจากปัญหาทางการเมือง คนไทยดูสื่อโทรทัศน์มากที่สุดครับ ถ้าหากว่าเราให้ความขัดแย้งทางการเมืองครั้งนี้ คนไทยได้ดูอย่างรอบด้าน ผมคิดว่าเราจะได้สรุปบทเรียนและแก้ไขปัญหาไปบนความเป็นจริงของประเทศเรา อันนี้ครับท่านครับที่ผมอยากจะกราบเรียนกับท่านว่า ถ้าหากว่าท่าน ไม่ตัดสินใจทำอะไรสักอย่าง แล้วท่านปล่อยให้โทรทัศน์ของรัฐหรือ ที่สนับสนุนท่าน ออกข่าวหรือว่ามีรายการในลักษณะอย่างนี้ซึ่งสื่อเขาวิจารณ์ว่าด้านเดียว สื่อบางสื่อและประชาชนบางส่วนนะครับไม่ได้บอกว่าทั้งหมด ท่านครับ สิ่งที่มันจะเกิดปัญหาตามมาก็คือ ความเกลียดชังในหัวใจของคนเพราะประชาชนอย่าไปโทษเขาเลยครับ ประชาชนเขารู้สึกด้วยความบริสุทธิ์ว่าฝ่ายตรงข้ามนะชั่ว เขาอยากทำลายคนชั่วครับเขาคิดว่าเขาอยู่ฝ่ายธรรมะครับ อันนี้หมายความว่าเป็นทั้งสองฝ่ายนะครับและเป็นกันทุกสี แต่โดยเฉพาะถ้าหากว่าฝ่ายใดได้รับข่าวสารทางเดียวเขาจะเต็มไปด้วยความเกลียดชัง เมื่อเกลียดชังฝ่ายตรงกันข้ามและมองว่าฝ่ายตรงกันข้ามเนี่ยเป็นทั้งผู้ก่อการร้ายเป็นผู้ที่ต้องการจะล้มเจ้าเป็นอมนุษย์ไม่ใช่มนุษย์ สมัยก่อนในราวันดาเนี่ยเขาเรียกมีฝ่ายตรงกันข้ามเป็นแมลงสาบเมื่อเป็นอมนุษย์หรือแมลงสาบท่านประธานครับ อีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าต้องฆ่า เพราะฆ่ามนุษย์ฆ่าแมลงสาบไม่เป็นไรสมัยหนึ่งเราทำให้คอมมิวนิสต์มีเขี้ยวมีอะไรต่างๆผมก็ไม่ได้ชอบคอมมิวนิสต์นะครับ ท่านประธานครับ มีขนาดพระสงฆ์บอกว่าฆ่าคอมมิวนิสต์ไม่บาป ท่านเห็นไหมครับขนาดคนที่น่าจะมีสติใจว่างๆและเกิดปัญญาเขายังรู้สึกอย่างนั้นเลยครับ ประสาอะไรกับปุถุชนธรรมดา อันนี้คืออันตรายอย่างยิ่ง และท่านเอาไม่อยู่ครับ6 ตุลา 19เนี่ยพรรคประชาธิปัตย์โดนรัฐประหารทั้งที่มีคนก็นินทาว่าพรรคการเมืองท่าน ก็อาจจะใกล้ชิดกับผู้กุมอำนาจประเทศไทย ซึ่งผมก็อาจจะไม่เชื่ออย่างนั้น ท่านประธานที่เคารพ แต่ถึงที่สุดมีฝ่ายขวากว่า เขาก็ใช้ฝ่ายขวากว่าเขารัฐประหาร ท่านรัฐมนตรีสุรินทร์มาสดิษฐ์บ้านผมต้องหนีกระเซาะกระเซิงท่านนายกทวน ที่ผมเคารพ ท่านก็ต้องลี้ภัยไปอยู่ปากใต้นะครับ ไอ้นี่ท่านเห็นมาแล้ววันนี้ท่านอาจจะได้เห็นอีกดังนั้นในช่วง2 นาทีสุดท้ายผมอยากกราบเรียนท่านประธานไปยังนายกว่า วันนี้ท่านต้องตัดสินใจ ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้และปล่อยสื่ออย่างนี้ด้วยและโดยที่ไม่ได้ตัดสินใจอะไรสักอย่างผมคิดว่าปัญหามันจะเกิด ดังนั้นท่านครับผมอยากกราบเรียนต่อท่านว่า วันนี้ ผมขอให้ท่าน ทำอย่างไรจึงจะได้ ตัดเงื่อนไขสงครามกลางเมือง ตัดเงื่อนไขในการแยกประเทศ ตัดเงื่อนไขกระทั่งการปฏิวัติประชาชนล้มทั้งโครงสร้างซึ่งผมเนี่ยได้บอกกับที่ประชุมแห่งนี้แล้วว่าตัวผมเองเนี่ยบุญไม่ถึงในการที่จะเกิดมาเป็นนักปฏิวัติได้แต่อยากพัฒนาประเทศ ไม่อยากเห็นการล้มกันในเชิงโครงสร้าง เพราะผมห่วงว่า มันเต็มไปด้วยซากปรักหักพังแล้วก็กว่าจะก่อร่างสร้างขึ้นมาใหม่ลำบาก ผมคิดอย่างนี้จริงๆครับเรียนพัฒนาสังคมมา แต่การที่รวมศูนย์อำนาจ ก็ตามปราบเด็ดขาดก็ตามกล่าวหาฝ่ายตรงกันข้ามอย่างรุนแรงก็ตามท่านครับ อย่าคิดว่ามันจะทำให้ ฝ่ายท่านจะชนะ มันกลับไปสร้างเงื่อนไขหรือบางคนเรียกภาษาว่ามันไปหล่อเลี้ยงให้ฝ่ายตรงกันข้ามแข็งแรง ท่านดูดิครับ ถ้าไม่มีข้อกล่าวหาเรื่องล้มเจ้า ก็จะไม่มีข้อกล่าวหากลับว่าดึงฟ้าต่ำหรือโหนฟ้า และจะไม่มีกระแสมากขนาดนี้ครับแต่พอเราพูดเรื่องนี้กันเยอะท่านครับเช่นบอกว่าทำกันเป็นขบวนการ มีคนนู้นก็จะล้มเจ้า เรามาเปลี่ยนได้ไหมครับท่านประธานครับผมพูดประเด็นนี้เป็นประเด็นสุดท้าย ถ้าเราบอกว่าใครๆก็รักเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน และไอ้ขบวนและไอ้คนที่จะล้มเจ้ามันเล็กไม่เป็นขบวนการหรอกครับพูดอย่างนี้แต่ถ้าจริงดำเนินกฎหมายเฉียบขาดไม่ต้องออกมาพูดทางการเมือง ไอ้นี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นคำตอบข้อเรียกร้องของผมดังที่กล่าวมาผมหวังว่า ท่านนายกรัฐมนตรีท่าน จะได้เก็บรับไปพิจารณาตามสมควรนะครับผมเห็นอกเห็นใจท่านนายกในช่วงนี้แต่ว่าถ้าท่านไม่ตัดสินใจผมคิดว่าบ้านเมืองเราจะแย่ไปอีกขอบพระคุณท่านประธานครับ